Like this, so they can make a pond
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับ VickyM Channel อีกแล้วนะคะ
that live inside.
วันนี้นะคะวิกกี้ก็จะพามาตะลุย
Very smart, right? Yeah.
หมู่บ้านเขาเรียกเนเธอร์แลนด์นะคะ แล้วก็จะไป hiking กันนะคะ ตรง จุดที่เราจะพากัน เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ มันจะมี แม่น้ำนะคะ แล้วก็ดอกไม้สวยมากเลย เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็แวะที่น้ำตก ที่โบเดอร์นะคะ เขาเรียกว่า น้ำตกโบเดอร์นะคะ คุณผู้ชมที่นี่ก็ เนี่ยค่ะ มีน้ำตกคุณดารินก็เลยพาแวะชม เพราะว่าขับรถผ่านพอดีนะคะ มันเป็นทางผ่านที่เราจะต้องไป เนเธอร์แลนด์นะคะ เพราะฉะนั้นก็แวะดูบรรยากาศน้ำตกกันให้ฉ่ำใจไปเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่า ช่วงที่จะเห็นน้ำตกสวยที่สุดก็คือช่วงซัมเมอร์นี่แหละค่ะ เดี๋ยวหมดซัมเมอร์เราก็จะไม่เห็นน้ำตกพวกนี้แล้วนะคะ
People used to like climb up here.
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็มาถึง เนเธอร์แลนด์ทาวน์แล้วนะคะ ก็แวะทานข้าวนะคะ แล้วเมื่อกี้ก็ ใส่เสื้อตัวนี้นะคะ มัน ตัวเล็กมากเลยค่ะ ทำให้รู้สึกว่าร้อนแล้วสีดำ เข้มมากนะคะ ก็เลยว่าต้องไปหาซื้อ เสื้อใหม่ นะคะ ไม่ไหว แดดร้อนมากวันนี้ก็เลยเดินหาร้านเสื้อ อยู่นะคะ ตอนนี้ คิดว่าอาจจะได้เร็วๆนี้ แต่ที่นี่ก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ หาเสื้อผ้าที่เราถูกใจยาก แต่ยังไงก็ต้องหาให้ได้ไม่งั้น อึดอัดค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวยังไงเราจะแวะทานข้าวที่กันที่นี่นะคะ แล้วก็เราจะไปต่อจากนี้ค่ะ
Wow, that's pretty. Me too. Oh.
Careful, sweetie. I think I rode my motorcycle on the fourth of July trail there. There might be beaver dams around here somewhere. I bet there are. Do you know what a beaver is? What is... Yeah, it feels good, doesn't it?
Hey guy, oh.
เย็นเย็น
เย็นแต่ว่าสดชื่นมาก น้ำใสแบบ
อ้ายปักหัวแล้ว
Don't fall in. <laughs> Good girl, good
โอเค
ถอดไหมลูก
ฮะ
ถอดรองเท้าดู
ไม่เอา
งั้นน้องก็ไป
มีกลิ่นนะคะ ดม
<laughs> ดอกสิ
ดม
กลิ่นอะไร
กลิ่นวานิลานะคะ ต้นนี้ มีกลิ่นวานิลา
Does it?
อือฮึ
Yeah, a little bit.
อือฮึ
Some are stronger than that, though.
อือฮึอืม
That's fun, huh? I thought about getting one of these little old Suzukis. You can get them for really cheap and just thrash the hell out of them. Looks like fun, huh? Doesn't that look like fun?
อือฮึ
This, this tree got totally broken. This tree is so open.
คุณผู้ชมเราเห็นเห็ดแต่ว่าเราไม่รู้ว่านะเยอะเลยตรงนั้นนะว่าเป็นเห็ด ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดกินได้หรือเปล่าอุ้ยไม่เหมือนจะกินได้เลยคุณผู้ชม
อันนี้นะคะคุณผู้ชมก็เป็นเห็ดที่เราหามาได้นะคะ เนี่ยไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวก็
กินไม่ได้
โอเคเดี๋ยวก็ถ้ากินได้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวก็ถ้าตายก็แปลว่ากินไม่ได้แต่ถ้ารอดชีวิตก็ไม่ตายนะคะ
ไม่คุ้มเลย You know?
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงน้ำแล้วนะคะ
This is cool. I've never been up here. It's a fun adventure for me too.
เดินมาได้สักพักได้ยินเสียงน้ำตกนะคะ มันจะมีน้ำตกหรือเปล่าไปดูกัน Raspberry?
Yeah, they're, they're not ready yet, but these are raspberries.
Oh yeah,
มาดูอันนี้สิ
it is raspberry.
Yeah.
อุ้ย
Wild raspberries. There's a red one down there. There might be a ripe one down there.
หาอันสีแดงๆสิ
คุณผู้ชม ราสเบอร์รี่ป่าเนี่ย
ราสเบอร์รี่
Where is it? Wild raspberry.
Wild raspberry. Oh, you have a good eye. I want to eat.
That one's ripe. You can eat it.
เราจะกิน
เอาไม่ไปล้างก่อนลูกเอา เอาไปล้างก่อน
Looking, we'll find more.
เอาไปล้างก่อนเอาได้ไป เลย
No, no, no. <laughs> Here, you want to wash it? It's just gonna.
I told her to go to wash.
Here, here, here.
I I gonna get that one.
So if we look around here, there'll probably be.
Good sweet baby.
Is it?
Mm.
Okay.
Mm. Oh, that is good.
Here.
แม่เด็ดมาสองอันเลย
Yeah, you found another one, huh? Ooh, that's a good raspberry.
ให้อะไรล้างก่อน ออกมาแล้ว
I think there are more back in here, but I'm not sure.
เดี๋ยวให้เขา
อร่อยกว่าสตรอเบอรี่ที่ เอ้ยราสเบอรี่ที่ซื้อที่คิสเปอร์
เอาลองลองกิน โชว์คุณผู้ชม
หวาน
เอาให้แม่นะจะตามแม่ทีนี้ของแม่อ่ะ อ่ะ
พอแล้วเลยมา
เลยไม่ต้องกิน คุณผู้ชม กินให้ดู อืมหวานจริงๆนะขนาดนี้ยังไม่สุกมากเลย
อ่ะอ่ะมาปิดมาปิด
เลยไปไหนอ่ะ ว่าไปไหนนะ
<laughs> วันนี้ฉันเดินเข้าป่า
No have three
So if you look, there might be more along this bank here.
เอาลูก
นี่ไงเต็มเลย
เออ
เก็บให้ดา เลน
Can I have one?
อ่ะฮะ
yeah
ดาเลนเอาอันนี้ไป อันแดงแดงเลย
I want that one. Oh, I see one.
Ah, <laughs> good eye.
No, no, no. I want this one.
Yeah, I told you this one the best.
Well, I don't know if it is or not, but there are a whole bunch of white ones that are not ready up here.
กล้าใส่มือน้อง
Here. Okay. Not sweet. That's okay.
ไปดูตัวนู้นไหม
ขึ้นไปดูตรงนี้สิ
See these plants? This is it too.
นี่ไง
Yeah.
อันนี้แดง
นะลูก
แม่ไปเอามาไม่ไม่ไม่สุก
คุณผู้ชมคะ อันนี้ก็เดินมา ยังไม่ถึงครึ่งทาง เกินครึ่งทางแล้วนะคะ ก็เดินกันต่อไปค่ะ นั่งพักไปเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเดินต่อไป ไปดูกันเลยเขาบอกว่าข้างบนสวยมาก
ยังไม่ได้นั่งพัก ยังไม่ได้นั่งพักเลยค่ะจะหงายหลังแล้วเนี่ย
จะหงายดังแล้วล่ะคะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็เกินครึ่งทางแล้วนะคะ อ่า ไม่ไหวแล้วเหรอลูก
แต่พอจริง
แสบคอค่ะ เพราะว่าไปกินผลไม้ป่ามา พักไปหลายรอบแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชม ตอนนี้ก็แบบว่ามาได้ยินเสียงน้ำแล้ว
Waterfall.
ได้ยินเสียงน้ำคุณอะไรบอกว่า waterfall ค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ คุณผู้ชมวันนี้ก็ยากมากนะ
I think we want to go that way. I think it might be easier to go that way.
There's a little trail here.
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ ไม่เคยมาที่นี่เหมือนกันครั้งแรก I saw it.
Yeah.
มาเห็นก่อน
I saw it.
Okay.
So you can see from right down there. We might want to walk down there. But this is pretty, huh? <laughs> You got a little seat there. <laughs>
เย็น
เป็น
Be very careful. There's another part of the waterfall over there too. That's where we keep on going.
คุณผู้ชมคะเราทำไม่ได้นะคะ ก็ขึ้นไปที่สูงสุดไม่ได้ เพราะว่าน้องฟ้าใสเจ็บขานะคะ ไม่ไหว เราก็เลยไม่ได้ไปเห็นอาสระน้ำที่อยู่บนภูเขานะคะ แต่ก็ ได้ไปเห็นน้ำตกนะคะ คุณผู้ชมแค่นั้นก็พอละ ก็เดินหันกลับมานะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับไปที่รถแล้วล่ะค่ะ แล้วก็วิกกี้เห็นวิวสวยมากนะคะ ก็เลยถ่ายวิดีโอมาฝากคุณผู้ชมด้วย อันนี้คือวิวตอนเราเดินกลับนะคะ ผู้ชมคะตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ กลับมาถึงบ้านทุ่มครึ่งค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็พากันพักผ่อนนะคะ ตามอัธยาศัยห้องใครห้องมันนะคะ คุณผู้ชมเพราะว่าเออ เหนื่อยมากคุณผู้ชมสรุปก็คือเราเดินไป เอ่อไม่ถึงจุดสูงสุดของบนภูเขาแล้วก็ไม่ได้เจอเอ่อสระน้ำที่อยู่บนเขานะคะ เพราะว่าน้องฟ้าใสนะคะ เจ็บขาเดินไม่ไหวนะคะ เราก็เออแม่กับคุณนเรนยังไหวอยู่นะคะ แต่ว่าน้องไม่ไหวเราก็เลยต้องเอ่อลงมาก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะปวดขามากขึ้นเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราจะไปกันใหม่นะคะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่ว่าไปอีกแน่นอน เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าข้างบนสวยมากเลยนิดเดียวนะคะ ยังไม่เห็นยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ก็เป็นคลิปเที่ยวธรรมชาตินะคะ ให้ทุกคนได้ดูเพราะว่าที่นี่ ที่โคโลราโดเนี่ยนะคะก็เป็นเมืองภูเขาเนาะไปไหนไม่ได้เลยนอกจากภูเขานะคะ ขึ้นเขาเดินป่าอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะคุณผู้ชมยังไงก็ฝากคลิปด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย